เรื่องรถ Subaru ก็ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ ก็ใช้อยู่ชอบเนี่ยคันนี้ ใช้อยู่ลูกรักเลยคันนี้นะครับ ใช้มานานชอบมานานเป็นแบรนด์ที่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าคันนี้ได้ rack หลังคา Thule มาด้วยนะ แล้วก็มีตัวพาดที่ใส่จักรยานนะครับ เป็น Thule แท้ทั้งชุดเลยนะ ติดรถให้ไปเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ดู rack Thule หน่อย rack Thule ก็สภาพสวยนะ นี่ rack Thule สภาพสวย ไม่เคยทำสีการันตีเลยสีเดิมทั้งคันนะฮะ น็อตไล่ให้ดูตั้งแต่น็อตฝากระโปรงไม่มีขยะ หัวใจของสูบนอนเลย คือสตาร์ทมาเนี่ย เครื่องต้องเดินนิ่งเงียบเรียบแบบนี้นะฮะกุญแจมีครบ2ดอก แล้วก็ ข้างในนี้ก็จะมีเอกสารประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นหนึ่งก็ยังเหลือนะ แล้วก็มี ไอ้ book service นะฮะ book service คู่มือเข้าศูนย์บริการ ชุดยางอะไหล่ไม่เคยถอดออก อุปกรณ์อะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่ครบเนี่ยอยู่ในนี้หมดนะฮะ อยากได้จังเลย สวยอะ่ะ rack Thule แท้ด้วยโอ้โหมีที่ขนจักรยานด้วย อยากได้ว่ะ เอ้าถ่ายแล้วเหรอ เอ้าสวัสดีครับท่านผู้ชม พอดีกำลังชม rack Thule อยู่พอดีสวยมาก นี่วันนี้มีไม่ใช่วันนี้สิหลายๆวันเกือบเป็นเดือนมาแล้วแฟนเพจกับ ลูกค้านะครับถามบอกคุณเอกเมื่อไหร่จะเอา Subaru มาขายที่ว่างเว้นไปหลายเดือน พอดีเราก็ค่อนข้างคัดอะเนาะถ้าเจอรถไม่สวยผมก็ไม่ค่อยอยากเอามา พอดีไปเจอคันนี้เลยลูกค้าก็ เป็นเคส turn รถนะฮะ ลูกค้าก็ขายมาให้ผมนะฮะคันนี้ก็สวยๆเลยนะฮะ คันนี้เป็น SUBARU XV ปี 2016.17 นะครับเป็น Minor Change นะฮะ รถสีดำเดิมนะครับไมล์ 151,000 กิโลเมตรนะครับมือเดียวป้ายแดงนะฮะ ก็คันนี้ผมก็ไปรับ turn มานะฮะจากเจ้าของเขาโดยตรงเลยนะครับ ก็สวยๆคันนี้สวยเดี๋ยวเกริ่นรายละเอียดรถก่อนก็จะเป็น สีดำเดิมไมล์ 151,000 โลปี 16.17 นะอ่ะพูดย้ำกันอีกทีเป็น SUBARU XV Minor Change นะครับความพิเศษของคันนี้คือ ได้ rack หลังคา Thule มาด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะ ค่อยๆโฟกัสภาพไปดูแต่ว่าเดี๋ยวชี้ให้ดูก่อนว่าคันนี้ได้ rack หลังคา Thule มาด้วยนะแล้วก็มีตัวพาดที่ใส่จักรยานนะครับเป็น Thule แท้ทั้งชุดเลยนะ ติดรถให้ไปเลยนะฮะยกชุดเลยสวยๆงามๆเลยนะฮะอุ้ย ซื้อใหม่หลายหมื่นนะเซตนี้ 3-4 หมื่นได้อยู่เผลอๆเกินด้วย นะฮะ
Wow.
ก็เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดรถก่อนคันนี้เนี่ยเป็นสีดำเดิมสีดำเดิมทั้งคันเลยนะครับไม่เคยทำสีการันตีเลยสีเดิมทั้งคันนะฮะ แล้วก็ตำหนิแทบไม่มีเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากจอดในร่มเดี๋ยวผมมีภาพ insert วันที่ไปซื้อรถให้ดูเขาก็จอดในร่มนะที่บ้านเขามีรถ3คัน นะฮะ สีสันเต็มริ้วรอยแทบไม่มีดูแลกันมาดีดูแลกันมาดีจริงๆนะฮะเนี่ยนะฮะไฟเฟยเนี่ยใส นะไฟเฟยใสโลโก้อะไรต่ออะไรใสไม่มีทรุดโทรมไม่มีแตกหักนะฮะ พวก ขอบประตูคิ้วขอบประตูเนี่ยสภาพยังดีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวให้ดู rack Thule หน่อย rack Thule ก็สภาพสวยนะ นี่ rack Thule สภาพสวย เดี๋ยวจะมีภาพโฟกัสให้ดู ช่วงหลังๆนะฮะอันนี้เดี๋ยวให้ดู rack Thule ก่อน นะฮะเป็นชุดเนี่ยตรงนี้เป็นคานรับจักรยานนะครับใคร ขนชอบขนของหรือว่ามีจักรยานก็ใช้ได้เลยนะ สวยๆเลย นี่โดยรวมคันนี้สวยเลย นะฮะ ล้อเลิมไม่มีรอยนะครับ ยางหนาดี4เส้นนะฮะ เนี่ยรถแทบไม่มีรอยเลยเขาดูแลดีปกติสีดำรอยมันจะเยอะนะคันนี้รอยแทบไม่มีเลย สวยงามเลย แล้วก็พวกไอเนี่ยพวกพลาสติกตรงนี้ส่วนใหญ่หลายๆคันมันจะซีดแต่คันนี้ไม่ซีดนะครับแล้วก็แทบไม่มีรอยด้วย นะฮะ ไฟเฟยอะไรเนี่ยใสโลโก้สวย อ่ะรายละเอียดรอบคันประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อโอเคครับ อ่ะต่อไปเป็นรายละเอียดห้องเครื่องนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาดู อ่ะเดี๋ยวไล่ดูรายละเอียดห้องเครื่องนะครับ ก็คันนี้เดิมสนิทนะฮะ น็อตไล่ให้ดูตั้งแต่น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับเพจอยู่ครบนะฮะอาร์คซุ้มโช้คเดิมหมดนะฮะ คานหน้านะฮะโลโก้ MR อยู่ไม่เคยถอดไม่เคยแกะเป็นคานหน้าสีเดิมหมดนะครับ ML เดิมนะครับอันนี้คานฝั่งซ้ายนะฮะ ซุ้มโช้คฝั่งซ้ายดูไล่มาถึงน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องโดยรวมสวยนะครับ อุปกรณ์ในห้องเครื่อง สวยงามไม่มีซีดไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีเยิ้มรั่วซึมใดๆนะฮะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ รุ่นนี้เป็น push start นะ minor change เป็น push start แล้ว เราจะสตาร์ทเครื่อง แบบไม่เปิดแอร์ก่อนเพื่อไปดูรอบเดินเบาว่ามันนิ่งไหมนะ หัวใจของสูบนอนเลย คือสตาร์ทมาเนี่ยเครื่องต้องเดินนิ่งเงียบเรียบแบบนี้นะฮะ เครื่องบ็อกเซอร์เนี่ยถ้าสั่นหรือหอบนะ ไม่ได้เลยจบเลย นะฮะ นี่ไม่เปิดแอร์นะผมให้ดูรอบเครื่องแบบไม่เปิดแอร์นะฮะ เนี่ย เสียงเครื่องเงียบเพราะมากเดินนิ่งนะฮะไม่มีเสียงสายพงสายพานอะไรทั้งสิ้นแล้วก็เจ้าของเดิมเขาดูแลดีครับก็มีเช็คระยะศูนย์มาจนถึง ช่วง120,000 130,000อ่ะแล้วก็มีมา maintenance อู่ Subaru ข้างนอกเองนะครับแต่เขาก็ทำตามระยะตลอดทุกหมื่นโลนะฮะนี่น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายไปประมาณสัก 2,000 โลเองคันนี้นะฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ถ่ายตามระยะตลอด นะครับเดี๋ยวผมไปเปิดแอร์ให้ฟังนะเดี๋ยวเข้าไปเปิดแอร์ให้ฟัง เปิดแอร์ เปิดอุณหภูมิ 23 นะฮะ เปิดแอร์ อันนี้เปิดแอร์ละ นะครับ ก็คอมแอร์ทำงานนะฮะพัดลมชดเชยรอบนะฮะ รอบเครื่องก็จะประมาณนี้เสียงเครื่องประมาณนี้ความนิ่งประมาณนี้ให้ดูกัน ขับดีมากนะครับนี่ครับเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับก็มาลอง test ขับได้นะฮะ คือระบบขับ4ของ Subaru มันสุดยอดอยู่แล้ว ขับดีอ่ะใครขับเป็นติดใจอ่ะผมบอกเลยถ้าใครไม่เคยลองขับ4ของ Subaru นะแนะนำให้มาดูมาลอง ชอบแน่นอน อ่ะเรื่องรายละเอียดความสมบูรณ์เครื่องประมาณนี้นะครับเสียงเครื่องเงียบเพราะมาก โอเค เรามาเดี๋ยวเราพามาดูรายละเอียดซอกประตูกันนะครับ ก็เริ่มจากด้านหน้าขวานะครับเนี่ยนะฮะ ไล่ดูซอกประตู นะฮะ แห้งเดิมไม่มีโดนแน่นอนนะครับน็อตประกงประกับประตูเดิมไม่มีถอดสติ๊กเกอร์แรงดันลมยางอยู่ครบนะครับเนี่ยน็อตประกับ เดิมนะฮะ ซอกประตูในสีเดิมแห้งเดิมหมดไม่เคยทำสีคันนี้แน่นอนกระดูกหูเม็ดองเม็ดอาร์ตอยู่ครบเดี๋ยวมาดูที่บ้านเดี๋ยวมาแงะรื้อให้ดูได้ครับแต่ในคลิปจะไม่รื้อเข้ารื้อออกบ่อยๆเดี๋ยวรถช้ำนะฮะ ก็มาที่บ้านเดี๋ยวให้ดูกันได้ให้ดูกันได้ใครจะซื้อเดี๋ยวผมให้ดูหมดเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น เนี่ยให้ค่อยให้ไล่ดูตะเข็บนะครับต่อไปเป็นประตูหลังขวา ค่อยๆให้ดู ประตูหลังขวา ดูตะเข็บประตูหลังขวา อย่างนี้ เดิม รักษารถดีคันนี้รอยเลยแทบไม่มีเลย เดิมนะ มาที่ฝาท้ายนะครับฝาท้ายก็ น็อตฝาท้ายเดิมนะฮะ น็อตฝาท้ายเดิมสองฝั่ง รางน้องรางน้ำอะไรเม็ดอาร์คอะไรเดิมหมดนะครับ ส่วนในหลุมยางอะไหล่ให้ดูไปแล้วตอนที่รีวิวภายในนะ นี่ซอกประตูนะครับ โอเคด้านหลังต่อมาหลังซ้าย นะฮะ เสาเสาอะไรเนี่ยเดิม ต่อไปเป็นหน้าซ้าย เดี๋ยวเริ่มจากเสาก่อน นี่ให้ดูเสา ประกับน็อตประกับประตูเดิมหมดนะครับ ซอกแห้งเดิม โอเค สวยงาม เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เปิดแอร์หน่อยร้อนช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ก็ XV Minor Change เนี่ยนะฮะข้อแตกต่างกับไม่ Change เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก็คือเบาะเนี่ยเขาจะเป็น ด้ายส้มหัวเกียร์ด้ายส้ม ถุงเกียร์ก็เป็นด้ายส้มแล้วพวงมาลัยก็จะเป็นด้ายส้มเหมือนกันนะครับ นะฮะ แล้วก็มี Navigator เหมือนตัวแรกแหละนะฮะแล้วก็แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือ Minor Change เนี่ยมันจะมีจอ Command แบบนี้ ที่สามารถแบบเนี่ยเขาจะปรับโหมดตรงนี้ได้เนี่ย ปรับโหมดเป็นดูขับ4ดูพวกอัตราสิ้นเปลืองอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะนาฬิกาอะไรพวกนี้นะฮะปรับฟังก์ชันทั่วไปมีดูคันเร่ง ดูอัตราการกินน้ำมันอะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ถ้าไม่รบกวนสบายตาจะปรับไว้โหมดนี้ก็จะดีพวกให้รู้ว่ารถเราขับ4หรือเปล่าซ้ายขวาน้ำหนักรถเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่คันนี้ซูมเข้าไปหน่อย 151,000 กิโลเมตรนะฮะน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมาประมาณสัก 2,000 กว่าโลนะฮะเจ้าของเก่าบอกมานะฮะ แล้วก็ภายในเนี่ย สภาพดีสวยนะ คือ XV ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ใช้ สภาพสวย ไม่ค่อยโทรมเนี่ย กุญแจมีครบนะฮะ2ดอกนะฮะกุญแจมีครบ2ดอกแล้วก็ ข้างในนี้ก็จะมีเอกสารประกันชั้นหนึ่งประกันชั้นหนึ่งก็ยังเหลือนะแล้วก็มี ไอ้ book service นะฮะ book service คู่มือเข้าศูนย์บริการอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ข้อมูลเข้าศูนย์บริการแล้วก็ใบเสร็จ ที่ตอนที่ยังเข้าศูนย์อยู่เหลืออยู่ 2-3 ใบเนี่ยแหละก็จะเป็นช่วงประมาณนักแสนแสนกว่าเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันได้ที่บ้านนะฮะ เนี่ยกุญแจสภาพสวยทั้งคู่เลยนะ แล้วก็ไอ้นี่ก็ยังอยู่เนี่ยไอ้ตัวปั๊มกุญแจเนี่ยก็ยังอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพวกรายละเอียดอะไรต่ออะไรฟังก์ชันอะไรต่ออะไรพวกนี้การใช้งานอะไรยังไงใครมาดูเดี๋ยวผมอธิบายได้ว่าใช้ยังไงนะฮะรุ่น Minor Change ก็ เบาะฝั่งนี้จะเป็นไฟฟ้าข้างหนึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่ามันจะไม่ใช่ไฟฟ้า เดี๋ยวไปนั่งพานั่งข้างหลังกันนะฮะ ข้างหลังก็ทุกคันก็จะเทปแบบนี้แหละคือ XV ข้างในมันนั่งสบาย แอร์อะไรก็เย็นแล้วก็นั่งดีนั่งไม่อึดอัดนะนั่งดีแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไอ้ ที่วางแก้วนะฮะอย่างนี้นะฮะใส่ได้2หลุม เนี่ยคันนี้ดู พรมหลังคาอะไรสภาพสวยเลยเดิมเลย ข้างในผมไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรนะครับทำความสะอาดดูดฝุ่นเฉยๆเช็ดทำความสะอาดไม่ได้ว่าไปฟอกไปขัดไปทำเบาะใหม่ไม่มีนะ เอี่ยมเอี่ยมเดิมๆเลยเบาะเบอะสภาพสวยครับ เนี่ยสวย แน่นๆเลย เดี๋ยวพามาดูด้านหลังหน่อย เดี๋ยวไปดับเครื่องก่อน <laughs> ดับเครื่องก่อนเดี๋ยวควันเข้าหน้า เดี๋ยวพามาดูด้านหลังหน่อย ด้านหลังก็คันนี้จะมีม่านบังสัมภาระมาให้มันก็จะมีบางคันมีมั่งไม่มีมั่งก็แล้วแต่คันนี้มีนะฮะ แล้วก็ ชุดยางอะไหล่ไม่เคยถอดออกอุปกรณ์อะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่ครบเนี่ยอยู่ในนี้หมดนะฮะ อุปกรณ์อยู่ในนี้หมดนะฮะแล้วก็พวก ถุงเถิงใส่เครื่องมือของ Subaru อะไรอยู่ครบนะครับ นะ แบ็คไลท์สวยงาม ไม่มีร่องรอยการใช้งานอะไรมากมายสวยๆเดิมๆพรมสวยสะอาด ประมาณนี้แต่ว่าคันนี้ไม่มี <laughs> ไอ้พรมกระดุมมานะต้องไปซื้อใส่เองนะครับซื้อใส่เองก็แล้วแต่ชอบนะฮะ โอเคนี่รายละเอียดด้านหลังนะประมาณนี้ครับ ขาดไม่ได้เลยทุกคลิปเน้นย้ำนะฮะให้ดูใต้ท้องนะครับถ่ายให้ดูทุกคัน ใต้ท้องต้องไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับ ส่วนทัสซีต้องไม่มีการพ่นบอดี้ชุดอะไรมานะครับผมเน้นแห้งๆเดิมๆแบบนี้นะ ถ่ายท่านผู้ชมดูเลยนะฮะ อันนี้ไม่ได้ไปขัดไปอะไรนะครับก็เอาน้ำฉีดๆเฉยๆนะฮะเน้นเดิมๆนี่เริ่มจากด้านหลัง ด้านหลังประมาณนี้ขวา ประมาณนี้แห้งๆเดิมๆใต้ท้องด้านหน้า ประมาณนี้ ใต้ท้องฝั่งซ้ายนะครับ แห้งเดิมสวยงามแน่นอน โอเค
Hey, I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, and tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now I'm looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older.
We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. We ain't ever getting older. You look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink 182 song that we beat to death in Tucson, okay. I know it breaks your heart. Moved to the city in a broke down car and 4 years no calls. Now I'm looking pretty in a hotel bar and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder, tear the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't ever getting older.
ครับก็สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับ ก็โทรมาสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เบอร์ผมลงไว้ด้านล่างนะครับ หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นพวกภาพนิ่งหรือข้อความในเพจผมได้นะฮะ 175 CarHouse นะครับ เราก็ทำมานานแล้วนะครับ ก็มีประวัติซื้อขายอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวทวนอีกทีสำหรับคันนี้ก็เป็น SUBARU XV Minor Change ปี 2016.17 นะฮะสีดำเดิมนะครับ มือเดียวป้ายแดงไมล์151,000 กิโลเมตรนะครับ ก็รายละเอียดก็ถ้าผมรีวิวเลยตกหล่นไปโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ คันนี้ผมเปิดราคาขายไม่แพงให้ไปทำแบบนี้เลยทั้งคันรายละเอียดตามนี้เลยที่รีวิวมาแล้วก็แหลกลงโค้งหลังคาอะไรให้เราให้หมดเลยนะฮะทุกอย่างก็มีครบหมดเอาไปขับได้เลยนะครับ 349,000 บาทพอ จะสดจะผ่อนได้ก็ว่ากันโทรมาคุยกัน หรือเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็พิกัดที่บ้านผมใครอยากเข้ามาดูก็อยู่ลำลูกกาคลอง4นะครับ อยู่ปทุมธานีลำลูกกาคลอง4นะครับ ก็ก่อนเข้ามา add ไลน์มาเดี๋ยวส่ง location ให้ก็ได้หรือว่าโทรมาคุยก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องรถ Subaru ก็ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ ก็ใช้อยู่ชอบเนี่ยคันนี้ใช้อยู่ลูกรักเลยคันนี้นะครับ ใช้มานานชอบมานานเป็นแบรนด์ที่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะใครสนใจอะไรยังไงก็โทรมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่สวยแล้วก็บอกเลยว่ามันไม่แพงนะ ไม่แพงเลยคุ้มมาก สวย เข้ามาดูก่อนเดี๋ยวว่ากัน เสียดายอยากได้แหลกแต่ว่าก็ให้ท่านผู้ชมไปแล้วกันถือว่าเป็นของแถม นะครับเราไม่ถอดนะมายังไงก็ให้ไปอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้ปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าคันหน้าเรามีรถอะไรเพิ่มเติมก็จะพยายามหารถดีๆน่าสนใจมาให้ดูให้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมนิดนึงเนาะ ก็ฝากคันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคันหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ